สวัสดีครับผมเจ้อุ๊ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้กับผ้ามาพบมาพ้อกันครับเจ้อุ๊ลับหลังกองนะครับผมสำหรับเจ้อุ๊ให้ว่า เข้าบนล่างสองงวดติดแล้วเนาะเจเนาะ
แม่นค่ะ
สองงวดติดแต่ก่อนหน้านั้นนี่ก็ให้ว่าเข้ามามันก็มีหลุดงวดก่อนหน้านั้นก็คือ สองก่อนหน้าสองงวดนี่เนาะมีหลุด
แม่นแม่นค่ะ
เนาะ
แม่น
แต่ก่อนหน้านั้นให้ว่าเข้ามาตลอด
เข้ามาตลอด
แล้วก็มาหนักๆเข้านี่สองงวดที่ผ่านมานี่ให้ว่าเข้าบนล่าง
ค่ะ เข้าบนล่างค่ะ
เนาะ
แม่น
เข้าฮอดสามตัว
แม่นค่ะ
เข้าฮอดสามตัวงวด ที่ฮอดวังหนึ่งไงเนาะที่ผ่านมาวังหนึ่งเนาะ757นี่มันวะ
แม่นค่ะ
เข้าฮอดสองตัว อันนะแต่ว่านี่ คือได้เห็นเจ้อุ๊ ไปเฮ็ดหยังด้อมๆว่างๆอยู่แถวโชว์รูมเบนซ์ไปเฮ็ดนี่หยัง
โอ้ย FC เพิ่นถูกเลขหลาย เพิ่นว่าเพิ่นสิไปจองรถว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาชวนเจ้อุ๊ไปนำซั่นเดะ
เอ้า บ่
จ้า
ห่วยว่านสิไปออกเอาเองเอาเจ้อุ๊บ่ได้บ่ถือบนล่างน่ะ
<laughs> ได้อยู่ค่ะพ่อ
ได้ฮอดสามตัว
ได้พ่อหมดหนี้หมดสินค่ะ เบาตัวโยงๆแล้วค่ะตอนนี้
เอาโอ้ยดีใจนำเจ้อุ๊แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
FC ก็ฟ้าวเข้ามาคอมเมนต์ป้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้ามาคอมเมนต์ป้อย
<laughs>
เพราะว่าโอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดเนาะแนวเพิ่นบ่ให้ลง YouTube
แม่น
เนาะแต่ปานนั้นก็ยังมีหลายช่อง
ค่ะ
ที่เอาไปลงนะ
ค่ะ
เอาเลขไปลง
ไปลงหลายช่อง
ก็ โอ้ยก็จักสิว่าจังไดเนาะเพิ่นแนวเอาตรงๆว่าสายเจ้อุ๊เนี่ยเนาะ
ค่ะ
เลขผ่านเจ้อุ๊มาเนี่ยเพิ่นกำชับเด็ดขาดบอกว่าอย่ามาลงช่อง YouTube เด้อว่าซั่นถ้าสิให้ก็ให้กันทั้งกลุ่มทั้งหยังอีหยังเพิ่นก็ว่าไปแต่ว่าบัดนี้ FC โทรมาหลายเจ้อุ๊
ค่ะ
ให้ว่าโทรมาหลายอย่างไงเลย โทรมาอยากเข้ากลุ่มอีกใช่ไหม
ค่ะ
อยากเข้ากลุ่มอีกมันเป็นจังได
อ๋อ กลุ่มบ่
อยากเข้ากลุ่มนี่ล่ะอยากเข้ากลุ่มอยากได้ตัวเลขนำเจ้านี่นะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ คันเว้าพื้นกลุ่มเนาะ
ครับผม
เว้าได้อยู่บ่ฮึ เว้าพื้นกลุ่มนี่มันเต็มแหมค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้อยากเข้าอีหลีเนี่ยก็พอมีช่องทางอยู่แหมค่ะ
โอ้ยังมีช่องทางเข้าได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสำหรับ VIP เรานี่เต็มแล้ว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
VIP ที่พี่น้องเฮาเข้ามาที่แตก สวดๆที่ถือเลขแตกบึ้มๆงวดวันนึงเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้เสียดายมันเป็นเลขอันงวดวันนึงเนาะ เสียดายเลขใจเครื่องกับปานนั้นเลขอันกับปานนั้นเนาะ
อั้น ค่ะ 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 อั้นใจคือ
แต่ว่าคือว่า VIP บางนึงเนี่ยไอ้ Super VIP เนาะ
ค่ะ
Super VIP คือว่าเข้าฮอด3ตัวตรงพุ่น
เข้าสามตัวค่ะ เพราะ ว่า
Super VIP นี่
แม่นค่ะ
ให้ว่าซุ่มอยู่ในกลุ่มนี่ให้ว่า แตกบึ้มๆเลยตัวนี้
เพิ่นเน้นมาให้แหมค่ะสำหรับซุปเปอร์เนาะ
โอ้ Super VIP
แต่ปกติแม่นแม่น
แล้ว Super VIP นี่มีสิทธิพิเศษจังไดครับเจครับผมเอาได้อย่างแน่สำหรับผู้ที่
อืม
เข้าไปใน Super VIP หรือว่า VIP ธรรมดาแตกต่างกันจังไดครับ
ก็ ก็ธรรมดากลุ่มที่เฮาเข้าเฮ็ดซุมื้อนี่เนาะที่ว่ามันเต็มแล้วนี่ก็เพิ่นให้มาเพิ่นก็ มันเลขหลายตัวนะเพิ่นเน้นให้
ให้เลขหลายตัวก็หกหางแล้ว
ก็นั่นล่ะก็หกหาง
ครับผม
ก็รวมทั้งคันเอามาอีกตัวเน้นมาอีกก็ตืมเพิ่นไปอีกนะคะ
โอ้ ที่จริงแล้วในซูเปอร์ VIP สิมีเน้นเม็ดเดียววันเถาะเน้นตัวเดียวโคโล
ค่ะเลข แม่นค่ะ
บ่ว่าสิเป็นสามตัวบนสามตัวล่าง
แม่นค่ะ ค่ะ
เออสองตัวล่างเนาะ
สองตัวสามตัวเพิ่นสิเน้นให้มาบนหางเดียวแล้วก็ให้มาตัดตัวข้างหลังอีกหางเดียวเท่านั้น
เออ เออ โอ้ยเนาะ
ให้สามตัวก็สองตัวเท่านั้นค่ะ
โอ้ให้ว่าน่าสนใจมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
เพองวดบางหนึงนี่ ผู้ถือสามตัวในซูเปอร์ VIP นี่ก็ว่าเฮแตกจนๆครับผม
ก็ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่เพิ่นก็ได้อยู่จนบ้าน ได้ไปพุ่นละ อิหยังก็เขาเอิ้นโชว์รูมบ่
อื
โชว์รูม
ม ครับผม
ป๊าดคือบ่เอาธรรมดาประมาณนี้นะเอา
เอาบัดนี้เจอูลองบอกเนี่ยสำหรับผู้ที่อยาก สิเข้ามาเป็นครอบครัวเฮาอยากเข้ามาเพื่ออยากได้ตัวเลขหลังกล่องเนาะเลขลับหลังกล่องเนี่ย
ค่ะ
ช่องทางที่เข้ามาเอาตัวเลขตัวเบอร์นี่ เป็นจังไดแน่ครับผมเจอู
เขาเป็นจั่งใดแน่นี่คือแปลว่าอิหยัง
เป็นจังไดแน่นี่ก็คือ สิเข้าได้จังไดนะช่องทางน่ะสิเข้าจังไดซั่นนี่เดี๋ยวนี้ความหมาย
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ กะ กลุ่มซูเปอร์ VIP แหมยังพอเข้าได้อยู่ค่ะ
โอ้ซูเปอร์ VIP ยังรับอยู่แต่ว่า
ค่ะยังรับอยู่
VIP ธรรมดาปิดแล้ว
ปิดค่ะปิด
เต็มบ่แม่นปิดดอกเต็ม
บ่แม่นปิดดอกเต็มมันล้นล้นค่ะ
บัดนี้ก็ ต้องเข้ามาทางซูเปอร์ VIP
ค่ะ
แต่คำว่าซูเปอร์ VIP นี่ มันมีสิทธิพิเศษจังไดบัดนี้เอาเจลองเว้าสู่ฟังแหน่
ก็ มันก็
ดีก็ VIP ธรรมดาจังไดล่ะครับ
แม่นค่ะก็คือ
ให้สมกับคำว่าซูเปอร์น่ะ
ค่ะก็เพิ่นให้เลขมาเนาะแล้วเพิ่นก็สิมาเน้นให้หางเดียวหางเดียวเม็ดเดียวค่ะบนค่ะ
หางเดียวเม็ดเดียวบน
ค่ะฟันบนค่ะ
ฟันบน
ค่ะ
หางเดียวเม็ดเดียวบน
ค่ะ
ปกตินี่ถ้าเป็น VIP ธรรมดาให้มาหกหาง ทิม
หกหางเจ็ดหางก็แล้วแต่แหมค่ะ
ให้หกหางเจ็ดหางไม่มีไม่เน้น
ก็มีเน้นค่ะแต่ก็เน้นก็มันก็มีเลขหลายตัวกว่ากันประมาณนี้
โอ้เน้นสามเน้นหลายตัว
ค่ะประมาณนั้น
แต่ว่า VIP เน้นตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ
บน้
ครับผม
จั่งซี้แหมเม็ดเดียวบน
ครับผม
แล้วก็ผู้สิตัดเล่นก็คันเล่นสามตัวแล้วก็มาเล่นตัวท้ายมันจั่งซี้นะ
โอ้สามตัวก็ได้
แม่นค่ะสองตัวก็เข้าค่ะ
โอ้สามตัวก็ให้สองตัวก็ให้ใน VIP ฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เน้นก็เน้นสามตัวพร้อมเน้นสองตัวพร้อม
แม่นค่ะหางเดียวค่ะถ้าผู้อยากกลับก็กลับผู้บ่อยากกลับก็บ่กลับประมาณนี้ล่ะค่ะ
เอา เอาง่ายๆว่าเฮาบ่มีทางเลือกแล้วคันสิเข้า VIP นี่ก็มันเข้า VIP ธรรมดาบ่ได้แล้วก็สิมันซูเปอร์
ค่ะ
VIP เนาะ
ก็เหลือแต่ซูเปอร์ค่ะ
คันสมมุติว่าผู้ใดอยากเข้าอีหลีเนาะ
ค่ะค่ะอยากเข้าอีกค่ะแม่น
อยากเข้ามา เป็นครอบครัว ทั้งเจ้อุ๊ลับหลังกองนี่เนาะ
ค่ะ
เอา จังไดก็โทรตามเบอร์โทรด้านล่างนี่เด้อพ่อพี่น้องครับผมโทรสอบถามเบิ่งรายละเอียดก็ได้ถามเจ้อุ๊เบิ่ง
ค่ะ
ถามแอดมินทั้งช่องเบิ่ง เนาะ ว่าเฮาสิเข้ามาจังใดแบบใดจังใด มีอีหยังพิเศษแบบใดจังใดก็สอบถามได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี่เด้อครับผมมีพี่น้องครับผมแต่ว่าวันนี้เพิ่นมาไปเจ้อุ๊
ก็ มื้อสองมื้อนี่ล่ะค่ะ
อีกวันสองวัน
ค่ะ
ก็สิเข้ามาแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้ให้
เพิ่นว่าจั่งซั้น
ว่าผู้ใดเข้ามาเร็วเพราะได้เร็วเลขเร็วตัวนี้
ได้เร็วค่ะ แม่น
แต่ว่าให้ว่าช่วงแรกนี่ ก็ยังบ่ทันมีตัวเน้นเนาะเพิ่นก็สิให้มาตัวชุดเต็มก่อนซึ่งชุดเต็มก็บ่หลายตัวชุดเต็ม
ค่ะ ค่ะ ห้าหางค่ะ
5หาง
แม่นค่ะ
เอ้า
สองตัว
สุดเทียคือ 6ซั่น
อันนั้นก็ VIP ธรรมดา
โอ้ VIP ธรรมดา
ซุปเปอร์นี้ตัดให้สั้นลง
ตัดให้สั้นลงน้อยลงอีกแห้งกระชับ
ค่ะ น้อยลงค่ะ
ห้อยให้คอยเปลี่ยนไปเปลี่ยนซุปเปอร์นั่นไม่เปลี่ยนซั่น
<laughs>
<laughs> คอยคืออยากเปลี่ยนซุปเปอร์แต่บัด
เอา ค่ะ <chuckles>
เอา จังไดก็ สนใจสอบถามรายละเอียดกับเจ้อุ๊ได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับตัวเลขวันนี้เฮาก็มาลุ้นกันเบิ่งว่า เอ้า ว่าวันที่30มันเลขออกวันที่30บ่วันนี้
แม่นแม่น
วันที่30 นี่
ตรงกับวันเสาร์
ทางลับหลังกล่องเพิ่นสิให้ตัวใดมาโอ้เลขเป็นร้อยเนาะมาคัดเหลือ6ตัว5ตัว
ห้าหาง
แล้วก็ออกพร้อมทั้งบนทั้งล่างนี่มันบ่แม่นธรรมดาปานใดเด้
ค่ะ
เนาะ
VIP น่ะออกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ โอเคครับผมอ่ะ
แต่ซูเปอร์นี่เขาจะเน้นที่บน เม็ดเดียว
ซุปเปอร์เขาจะเน้นที่บน
เม็ดเดียว
เขาเทียบผู้อยากซื้อล่างมาสิได้ซื้อซั่น
ก็ซื้อได้ แต่ว่าเพิ่นเน้นให้
บ่ โอ้เน้นว่าเน้นเป็นน่าจะเป็นบนนะจังซี่บ่
ค่ะ คือความมั่นใจไหมคะ
โอ้เพิ่นให้ช่องทางที่แคบลง
ค่ะ
ลงทุนก็บ่ต้องกระจัดกระจาย
ค่ะ
เอาเน้นๆแข็งๆโลดถือกระถือกบ่ถือกระหงายหลังเงือบโลดว่าซั่นเถอะ
ว่าซั่น แม่นจ้ะ
เอา
ค่ะ
นั่น ก็สิเห็นแก่ประจักษ์แก่สายตา ในกลุ่มอยู่แล้วนะครับหลายงวดที่ผ่านมานี่ให้ว่า ผู้มีเงินก็จนมีเงินไปแล้วล่ะ
ค่ะ ได้อยู่
ผู้
ได้
บ่ถือกก็บ่ถือกก็มีหาซื้อบ่ได้ก็มีถมเท
ก็บ่ถูก แม่นแม่นค่ะ
เนาะ
คืนก็ปานนั้นนะคะ
โอ้อ่ะ
หลายอยู่
ครับผม
ค่ะ
เอาวันนี้ก็สิรบกวนเจ้อุ๊ซ้ำนี่เด้มัน8 นาทีกว่าแล้ว FC นี่เตรียมตัวถ้าเข้ามาคอมเมนต์ปล่อยเฮาแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs>
เป็นหยังคือบ่มีตัวเลขติ <laughs>
ปล่อยแล้วมันพากันว่าเว้าเล่นกันสู้กันฟัง
<laughs>
ก็บ่เป็นหยังครับผมอันนี้เฮาก็ มาบอกพ่อพี่น้อง เฮาที่สนใจในส่วนของ
ค่ะ
อยากเข้าเนาะแจ้งข่าวเนาะอยากเข้ามาทั้ง
ค่ะ ค่ะ
VIP หรือว่าซูเปอร์ VIP เนี่ยนะเนาะ
ค่ะ เพราะว่าก็โทรมาหลายอีหลีนั่นล่ะ
โทรมาหลายอีหลีอยากเข้าแต่ว่ามันเข้าบ่ได้แต่ว่าตอนนี้กำลังหาช่องทางปรึกษากันอยู่
ก็ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางที่ก็สิเปิดVIP ขึ้นมาอีก เนาะ VIP ธรรมดา
ค่ะ
ขึ้นมาอีกอยู่ฮื้อจังใดก็กำลังปรึกษากันอยู่ตอนนี้
ค่ะค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ว่าสิเฮ็ดจังใด
ค่ะ
แต่ว่าซูเปอร์นี่ที่แน่ๆซูเปอร์ยังว่าง
ค่ะ มีค่ะ มี นั่นแหละ มีซุปเปอร์
ครับผม
มันก็เลย ผู้ใดสนใจก็เข้ามาทักมาค่ะ เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาอันนี้ก็9 นาที 38 39 40แล้ว
ค่ะ
เอาบัดนี้ก็ มื้อเน้นอีหลีนี่เพิ่นสิเน้นมื้อใดครับผม ก่อนวันออกบ่ เพิ่นเน้น
เช้ามื้อ เนี่ยเช้ามื้อเลขออกอะค่ะ
เช้ามื้อเลขออกเอาคือได้ที่แน่ชัดเลยเอาเป๊ะๆเลยนี่คือ
ค่ะ เป๊ะเลยคือเช้ามื้อเลขออกค่ะ
โอ้เช้ามื้อเลขออก
แม่น
ครับผม
เพราะว่าซุงวดเพิ่นก็ให้มามื้อนั้น
แต่ว่าหลังเลขออกมื้อสองมื้อสามมื้อจังซี่เพิ่นก็สิให้ ชุดเต็มมาซึ่งชุดเต็มนั่นก็คือ5หาง6หางนี่แหละอันบ่
ให้ชุดเต็ม ห้าหางนี่ล่ะค่ะ ห้าหางมันก็ออกอยู่ในหั้นล่ะแต่ว่าเพิ่นสิเน้นตัวใดเท่านั้นเอง
โอ้
มันสิมีสามตัวแม่นบ่
มี3 ตัว2 ตัว
ปกติมันสิเป็นสองซี้แม่นบ่ บัดทีนี้มันก็เป็นสามตัวแล้วก็ บน ล่างหยังเพิ่นก็สิบอกจั่งซี้นะ
โอ้เพิ่นสิฟันมาเลย
แม่นค่ะ
โอ้จังหวัดวังนึงนี่เพิ่นบอกว่า7น่าจะอยู่หลักร้อย
7น่าจะอยู่หลักร้อย
7ไม่ใช่ว่าน่าจะอยู่7จะอยู่หลักร้อย
7 อยู่หลักร้อยนั่นแหละ
7 อยู่หลักร้อยฟันมาเลยโอ
แม่นแม่น้
ยแต่วิ่งนี่ก็คุ้มนะตัวนี้
โอ้ยก็ คนก็พวกไอ้อิหยังก็อันซุมเพิ่นเว้ากันเพิ่นก็ว่าอยู่7นี่มาแน่ว่าซั่น บัดนี้เอาให้แน่ใจนะ FC เพิ่นโทรมา จะวิ่งว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยเจ้าช่างมามักเมื่อยแต่คือบ่เอาเป็นชุดที่เพิ่นให้มาว่าซั่นนั่นแหละชอบวิ่งตัวเดียวว่าซั่นโอ้ยเพิ่นก็ได้สองต่อบ่ซั่นหึแม่นสองต่อบ่คันมันเป็น7 สองตัว
โอ้ยผมก็บ่รู้แล้วผมบ่เคยวิ่งจักเที่ยผมบ่มักเมีย
บ่เพิ่นว่าหวะบ่รู้จักนำเพิ่นเนาะ
ผมเอาแขนๆแล้วดิ อ่ะจังได๋ก็ไปติดตามกันต่อ
ค่ะ
เนาะในกลุ่มนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ VIP
VIP ค่ะ
เจอุ
หลังกอง
เลขลับ หลังกอง
นั่นแหละ
โอเคครับผมเอาจังได๋ขอบคุณเจอุหลายๆครับผม
แม่น ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ